สวัสดีค่ะ ร้านรถไถช่างไทยวาปีค่ะ ร้านรถไถทเจริญนะคะ ลูกค้า วันนี้หนูก็จะมารีวิวรถไถนะคะ อยู่ที่ร้านตอนนี้กำลังมีอยู่นะคะ ก็เริ่มไปตั้งแต่ แอล สามสิบสี่ นะคะ ก็แล้วก็จะเป็นมากที่สุดก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด เอส พี นะคะ ลูกค้า วันนี้ก็เริ่มเป็นคันแรกเลยแล้วกันนะคะ คันนี้เป็น สี่สิบเจ็ด เอส พี ค่ะ ลูกค้า จดทะเบียนปี ห้าแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ อุปกรณ์ได้สองชิ้นค่ะ ยางดีสี่เส้น เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ รถสีเดิมทั้งคันนะคะ ยังไม่เคยเก็บสีเลยผานจะเป็นผาน สองสี่หก เอฟ วี พัท นะคะ ราคารถคันนี้จะรวมปรับสภาพพร้อมใช้งานให้นะคะ รวมเช็คสภาพทุกจุดนะคะ คือการเช็คสภาพนี่คือการเริ่มต้นใหม่หมด นับจากศูนย์ไปถึงร้อยเลยนะคะ ลูกค้า ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ลูกค้าเกียร์ไม่หอนค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ค่ะ ลูกค้า คันต่อไปคันนี้ค่ะ คันนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ จดทะเบียนปี หนูไม่แน่ใจว่าจะเป็นปี หกสอง หรือว่า หกสาม นะคะ พอดีคันนี้รอเล่ม ยางดีสี่เส้นค่ะ ยางตั้งแต่ออกมานะคะ ยางตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดีคลัตช์ไม่เคยตัดไม่เคยแกะค่ะ ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานสีเดิมทั้งคันค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้า สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ ผานจะเป็นผาน สองสองห้า Pro นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ รถยังไม่ล้าง <laughs> พอดีเพิ่งมาหนูก็รีวิวเลย ขออภัยด้วยค่ะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าเข้ามาดูเดี๋ยวหนูจะล้างให้ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ดูสวยๆนะคะ คันต่อไปค่ะ คันนี้จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะลูกค้า คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รวมปรับสภาพพร้อมใช้งาน ยางดีสี่เส้น เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ คลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะเป็น สามสิบหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คลัตช์ไม่เคยตัดเครื่องไม่เคยแกะเครื่องดีเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ลูกค้า ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานให้ทุกจุดนะคะ ผานตัวนี้จะเป็นผานไถอัจฉริยะค่ะ ผานหกนะคะ ลูกค้า ยางดีสี่เส้นค่ะ ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานให้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รบกวนโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ คันต่อไปขออนุญาตรีวิวเป็น สามสิบหก เอส พี นะคะ คันนี้ยางดีสี่เส้นเหมือนกันค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ คลัตช์ไม่เคยตัดซีลไม่เคยแกะค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ตอนนี้มันเป็นดินนะคะ พอดี หนูแกะออกแต่ว่าหนูลืมเช็ดออก ยางดีสี่เส้นค่ะ ลูกค้า คลัตช์ไม่เคยตัดค่ะ ผานจะเป็นผานสองสองสองห้า E Pro นะคะ ซีลหลังสองข้างยังไม่เคยแกะนะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ราคานี้ ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานค่ะ รถเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สามสิบหก เอช พี จดทะเบียนปีห้าเก้า เอ้ย จดทะเบียนปีห้าแปดค่ะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รบกวนที่โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม นะคะ ทางร้านเราขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าไม่มีเงินผ่อนนะคะ ขายเป็นเงินสดแล้วก็ลูกค้าที่ยื่นกู้ธกสที่เป็นสมาชิกธกสเท่านั้นนะคะ ไม่มีเงินสด เอ้ย ไม่มีเงินผ่อนนะคะ ขายเป็นเงินสดนะคะ คันนี้ค่ะ สี่ห้าค่ะ ขายตามสภาพนะคะ ย้ำนะคะ ขายตามสภาพ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ยางดีสี่เส้นเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ราคาไม่รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ยางดีสี่เส้น อุปกรณ์ได้สองชิ้นค่ะ ผานจะเป็นผานสองสองหกค่ะ ถ้ารวมปรับสภาพก็จะอยู่อีกราคาหนึ่งนะคะ ลูกค้า เครื่องดีเกียร์ดียางดีสี่เส้นค่ะ คันนี้จะทะเบียนปีห้าสาม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รบกวนโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะไปรีวิวคัน สามสี่ข้างในนะคะ อยู่ข้างนอกก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในด้วย แล้วก็จะรีวิวผานอุปกรณ์ ไปนิดนึงค่ะ คันนี้เอ่อ ยังไม่ใส่แบตนะคะ ลูกค้าเครื่องอ่อนยังไม่ใส่แบตนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท มีเล่มชุดโอนครบค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ได้สองชิ้นค่ะลูกค้า เป็น แอล สามสี่ ค่ะ ดี ซี เจ็ดสิบ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ อืม หนูไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหน น่าจะเป็นปีห้าหก คิดว่าน่าจะเป็นปีห้าห้าหกค่ะลูกค้า แท็กดีนะคะแท็กไม่ดี แท็กไม่ดี แท็กไม่ดีหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็ผานตัวนี้จะเป็นใส่รุ่น L นะคะ ลูกค้าเป็นผานเจ็ด ใส่รุ่น L ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ผาน D ดี เอช สองสี่หก อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้มากับรถไถ ตอนนี้จะเป็นผานหกค่ะลูกค้า ผานหก ราคาอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ สองหมื่นสองพัน บาท ตอนนี้จะเป็นโรตารี่ เอช บี เค ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทค่ะลูกค้า สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ สอง สองสองหกค่ะลูกค้า มีรอยเชื่อมตรงนี้ค่ะ มีรอยเชื่อมตรงนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็จะเป็นโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ ค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ ตอนนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ค่ะลูกค้า สามหมื่นหกพัน นะคะ สวยมากใบเต็มด้วยค่ะ ใบเต็มมียอยครบค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจใส่รุ่น M ก็มีนะคะ จะเป็นผานห้าค่ะลูกค้า ผานห้าใส่รุ่น M เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ค่ะลูกค้า ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสอง หนูขอเป็นรวดเดียวเลยนะคะ <laughs> โชคชัยตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ค่ะ ใส่รุ่น L นะคะ ตั้งแต่ สามสิบ แรงยันถึง สี่สิบ แรงนะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ค่ะ ใบเต็มค่ะ ตาช้าง หนึ่งหกห้า นะคะ ตอนนี้จะ สองสี่ห้า จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ หนึ่งแปดศูนย์ จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นสามพัน ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในด้วยเลยนะคะ ข้างในตอนนี้ก็จะมีรถที่เช็คให้ลูกค้าบ้าง แล้วก็กำลังไล่เช็ค เพื่อจะเอามารีวิวด้วยนะคะ ตอนนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ค่ะ สวยมาก เหมือน <laughs> ยังไม่เคยใช้เลย <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ใบเต็ม ก็ตอนนี้รอจัดส่งลูกค้าค่ะ กำลังเช็คปรับสภาพรอจัดส่งค่ะ ตอนนี้กำลังเช็คให้ลูกค้าบ้างนะคะ ถ้าเช็คก็เช็คให้ทุกจุดแบบนี้เลย ตรงไหนตรงไหนไม่ดีก็คือแกะออกให้หมดให้ทุกให้ให้หมดทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้า ก็คือเครื่องเครื่องดีเกียร์ดีทุกคันค่ะ ตอนนี้กำลังไล่เช็คนะคะ ทุกจุดเลย เริ่มต้นใหม่หมดนับหนึ่งใหม่หมดนะคะ เวลาเช็ค ลูกค้าให้เก็บสีให้ด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ตอนนี้จะเป็น แอล สามสี่ นะคะ แต่คันนี้ตกน้ำราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ ลูกค้าสายบิ้วนะคะ มารับได้เลยที่ร้าน เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ แอล สามสี่ ตกน้ำค่ะลูกค้า วันนี้หนูก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะมารีวิวเป็นทีละคันให้นะคะ หนูจะมารีวิวเป็นทีละคันให้ลูกค้าอยากให้หนูรีวิวคันไหนก็ คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ด้านล่างคลิปให้ด้วยนะคะ บางทีหนูไม่สามารถตอบทั่วถึงได้ก็ขออภัยลูกค้าไว้นะเท่านี้นะคะ วันนี้จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ร้านทอเจริญก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาดูทุกท่านนะคะ ฝากกดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ